สวัสดีครับแดดร่มลมตกนะครับพบกับช่อง KARINYOSPHOOM Channel นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับสวนของช่อง KARINYOSPHOOM Channel นะครับว่าจะมีผลไม้ตัวใดกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้พาไปเที่ยวชมสวนผสมผสานครับ มะละกอครับมะละกอต้นนี้สามปีกว่าแล้วนะครับสูงมากกว่าสี่เมตรแล้วนะครับให้ผลผลิตมาตลอดสามปีที่ผ่านมาครับ เดินกันต่อไปเรื่อยๆครับมะละกอชุดนี้ครับอายุปีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับสวนผสมของช่อง KARINYOSPHOOM Channel ครับ มะละกอครับสูงเช่นเดียวกันครับมากกว่าสี่เมตรให้ผลผลิตสามปีติดต่อกันมาแล้วครับเก็บกินกันได้เรื่อยๆครับ แปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่ทดลองปลูกนะครับเพื่อทดสอบว่าพืชชนิดไหนที่จะเหมาะสมกับที่ดินลักษณะที่เป็นทรายแบบนี้ครับ ขนุนครับขนุน นี่แหละครับเริ่มออกลูกนะครับต้องรอดูว่าจะติดผลไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นดอกตัวผู้ครับจะดูว่าจะมีดอกตัวเมียแซมมาหรือไม่ครับเพราะดอกตัวผู้นั้นเมื่อติดเป็นผลเล็กๆก็จะแห้งเหี่ยวหลุดร่วงไปนะครับดอกตัวเมียที่สมบูรณ์เพศนะครับถึงจะติดเป็นลูกเป็นลูกโตๆขึ้นมาครับ ขนุนปลูกเอาไว้มากกว่ายี่สิบต้นนะครับนี่แหละครับจะติดเป็นลูกเล็กๆต้องรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับก็จะรู้ว่าจะติดเป็นผลสมบูรณ์ลูกใหญ่หรือไม่ครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับก็จะเห็นว่ามันจะติดลูกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขนุนครับ ลูกก็จะเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกตัวผู้นะครับเพราะว่าเป็นปีแรกที่ติดลูกนะครับ ไปดูกันอีกต้นหนึ่งแล้วครับนี่แหละครับต้นนี้นะครับเห็นแล้วครับลูกหนึ่งลูกโตครับ ผลลักษณะแบบนี้เป็นดอกตัวเมียครับที่ติดผลสมบูรณ์ขึ้นมานะครับลูกกำลังโตนะครับ ส่วนลูกเล็กๆก็ต้องรอลุ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าจะติดผลมาหรือไม่ครับเพราะว่าดอกตัวผู้นั้น เมื่อติดเป็นลูกเล็กก็จะแห้งเหี่ยวหลุดร่วงไปนะครับได้มาลูกหนึ่งก็ยังดีนะครับลูกแรกของสวนครับ กล้วยเครือนี้ก็ใกล้แก่แล้วนะครับนี่แหละครับตามกันไปดูเรื่อยๆนะครับก็จะปลูกผสมผสานแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างขนุนแล้วว่ากล้วยนะครับมะละกอครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยครับนี่ครับ สูงแค่เมตรกว่าๆนะครับ เครือก็จะอยู่แค่ระดับหน้าอกของเรานะครับ แซมกับขนุนนะครับ ขนุนต้นนี้ก็สองปีกว่าครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลเช่นเดียวกันครับ ต้องรอลุ้นว่าจะติดลูกเป็นลูกผลสมบูรณ์หรือไม่ครับ เราก็จะปลูกผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงไต้หวันนะครับ ที่ตัดแต่งกิ่งออกไปนะครับ จนช่อดอกนั้นแทงออกมาตามลำต้นนะครับ เป็นมะม่วงไต้หวันนะครับ ยู่เหวินนะครับ มะม่วงไต้หวันชุดนี้ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ หงจู่นะครับ มะม่วงไต้หวันอีกสายพันธุ์หนึ่ง เริ่มแทงช่อดอกออกมานะครับ มะม่วงชุดนี้นะครับ ผ่านการตัดแต่งกิ่งออกมานะครับ ช่อดอกก็จะแทงออกมาอย่างนี้นะครับ เริ่มต้น มกราคมกุมภาพันธ์นะครับ ช่อดอกก็จะแตกออกมานี่แหละครับ ก็จะเห็นนะครับ อันนี้เป็นยู่เหวินนะครับ มะม่วงสายพันธุ์ไต้หวัน ต้นนี้เพิ่งจะเริ่มแทงช่อออกมานะครับ ช่อดอกยังไม่ออกมาเลย เริ่มจะเป็นตุ่มหน่อครับ นี่แหละครับ ตุ่มดอกนะครับ ของมะม่วง หงจู่นะครับ สายพันธุ์ไต้หวันครับ เราก็จะเริ่มปลูกทดแทนกันไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งต้นที่โตแล้วนะครับ มะละกอ ต้นที่กำลังปลูก ต้นที่อายุ หกเจ็ด เดือน ปลูกแซมกันไปนะครับ นี่แหละครับ ดูกันครับ เราก็จะปลูกแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูแล้งนะครับ ต้องเผชิญกับความแห้งแล้งนะครับ ดินชุดนี้ก็จะเป็นดินปนทรายนะครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ ลูกยังไม่โตเท่าไหร่ครับ เราต่อสู้กับความแห้งแล้งกันต่อไปนะครับ มะละกอเราจะปลูกแซมนะครับ สับปะรดก็มีนะครับ แซมกันไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกทดแทนกันอายุ สอง เดือน สาม เดือน หก เดือน เจ็ด เดือนนะครับ เราก็จะปลูกแทนกันไปเรื่อยๆ เป็นรุ่นๆไปนะครับ นี่นะครับ มะละกอที่ติดผลแล้วนะครับ อันนี้อายุปีหนึ่งแล้วนะครับ นี่แหละครับ ชุดนี้นะครับ แล้งที่ผ่านมานั้นตายเกือบหมดนะครับ ชุดนี้ผ่านมาได้ครับ เมษาปีที่แล้วนั้นร้อนมากๆครับ ชุดนี้รอดมาได้ครับ ประมาณสักสิบกว่าต้น เริ่มออกดอกออกผลมาให้ดูนะครับ เป็นมะม่วง ไอ้ไม่ใช่ครับ เป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับ นี่แหละครับ มะละกอฮอลแลนด์ ที่เห็นผ่านไปเมื่อกี้น่าจะเป็นแขกแลนด์นะครับ มันจะกลายพันธุ์นะครับ ไปดูมะละกอต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นเลดเลดี้นะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนี่แหละครับ ลูกนี้ก็กิโลครึ่งโดยประมาณนะครับเลดเลดี้นะครับ ชุดนี้เดนตายนะครับร้อนที่ผ่านมารอดมาได้อันนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะครับกำลังแตกช่อออกใบออกมานะครับ กำลังแตกเป็นทรงพุ่มนะครับต้นละมุด นะครับละมุดกระสวยสายพันธุ์มาเล ชุดนี้ก็จะเป็นมะละกอที่เราปลูกแซมเข้าไปนะครับระหว่างต้น มะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับลูกนี้ก็เกือบสองกิโลละครับ เราก็จะแซมกันไประหว่างต้นส้มโอนะครับกล้วยมะละกอ ปลูกแซมกันไปนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแล้งมาได้ชุดนี้ครับ นี่แหละครับชุดนี้เริ่มออกดอกออกผลมาแล้วนะครับ พื้นดินตรงนี้เป็นดินปนทรายนะครับเราจะปลูกแซมกันไปนะครับต้นโอนะครับส้มโอ เดิมทีพื้นที่แห่งนี้นะครับสิบกว่าปีที่แล้วปลูก ต้นยูคาลิปตัสครับ หลังจากนั้นเมื่อถอนยูคาลิปตัสออกปลูกมันสำปะหลังมามากกว่าสามปีครับ แล้วก็สามปีที่แล้วนะครับได้มาเริ่มทำนะครับเอาผืนดินผืนนี้มาปลูกพืชผสมผสานกันนะครับ นี่แหละครับก็จะมีกล้วยครับนี่แหละครับกล้วยก็จะเริ่มติดเครือออกลูกมาเรื่อยๆนะครับได้เก็บกินตลอด มะละกอเช่นเดียวกันครับเก็บกินได้ตลอดปีนะครับแจกพี่แจกน้องขนุนลูกแรกของสวนนะครับขนุนทองประเสริฐน้อยนาก็มีครับน้อยนานะครับนี่แหละครับต้นน้อยนาครับ ผ่านแล้งมาโอ้โหสุดยอดเลยครับต้นนี้ ติดลูกออกมานะครับลูกยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรออีกฤดูกาลหนึ่งนะครับหกเดือนก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสวนที่แห่งนี้มีลักษณะจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้างครับผมก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะครับนี่แหละครับน้อยหน่าออกดอกออกผลมาแล้วครับ ในฤดูกาลต่อๆไปนะครับก็จะปลูกแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่ชุดนี้นะครับแบ่งอีก โซนหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของทับทิมครับกำลังจะเริ่มติดดอกนะครับ ดอกก็จะเป็นตูมๆสีแดงแห่งนี้นะครับต้องรู้ว่าจะติดผลหรือไม่นะครับ โซนนี้ก็จะปลูกแซมกับทับทิมนะครับมีมะม่วงทับทิม ละมุดครับปลูกแซมกันไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ ที่รอบๆนั้นก็จะเป็นสวนยางสวนมันสำปะหลังนะครับ แต่ของผมมีแนวคิดอยากปลูกเป็นผลไม้ผสมผสานนะครับ เพื่อได้อยู่ได้กินนะครับ ยังไม่ได้พอขาย ไม่อยากที่จะทำเกษตรเหมือนที่ข้างๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ